สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับนะอยู่ในหมวดของโหราสาระนะครับเป็นคลิปที่ตอบคำถามเชิงวิชาการนะก็คือมีท่านที่ ถามนะถามแสดงความคิดเห็นไว้แล้วก็ถามนะครับแล้วผมก็ไปรับปากว่าจะต้องตอบนะเป็นคลิปก็เลยต้องมาทำเป็นคลิปนะฮะอาจจะเป็นเฉพาะคลิปนี้นะคลิปหน้าเนี่ยใครจะมาถามแล้วผมอาจจะไม่ได้ทำนะครับนะแต่คลิปนี้รับปากไว้แล้วก็เลยทำ นะฮะ คำถามก็มีอยู่ประมาณสี่คำถามเนี่ยครับ นะคำถามแรกก็ถามว่าฝาแฝดฝาแฝดนับลัคนายังไง นะฝาแฝดนับลัคนายังไงนะครับในเรื่องของการนับเรื่องของฝาแฝดเนี่ยมีวิธีการนับอยู่นะเอ่อแต่โบราณมาเนี่ยเขานับเรื่องของทักษะเนาะเขาใช้ระบบเขาเรียกว่าทักษะนามกำเนิด นะมันมีทักษะวานกำเนิดกับนามกำเนิดเนาะวานกำเนิดคือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อันนี้ก็ว่าไปซึ่งเราใช้กันเป็นประจำเป็นปกติในยุคนี้นะทักษะนามกำเนิดไม่ค่อยได้ใช้คือลำดับการเกิด นะฮะลำดับการเกิดคนที่พูดถึงเรื่องของทักษะนามกำเนิดไว้เยอะๆก็มีอาจารย์ภูหลวง นะครับอาจารย์ภูหลวงอาจารย์เทพน่าจะมีพูดไว้ด้วยแล้วก็อาจารย์อาจารย์เทพสารีบุตรนะครับแล้วก็อาจารย์เชยบัวก้านทอง นะ ก็มีพูดไว้เก็บเป็นตำราแหละครับนะเก็บเป็นตำราไว้เลยนะครับชัดเจนก็จะมีลำดับครับนะลำดับคืออะไรก็คือ เอ่อพ่อแม่เดียวกันนะพ่อแม่เดียวกันมีลูกนะครับถ้ามีลูกมาเป็นลูกผู้ชายคนแรกก็ให้เป็น เป็นตกภูมิอาทิตย์ ให้ตั้งอาทิตย์เป็นตัวตั้งนะฮะให้พิจารณาที่ดาวอาทิตย์นะเป็นอาทิตย์คนที่สองเป็นจันทร์คนที่สามเป็นอังคารคนที่สี่เป็นพุธนะเรียงกันไปนะส่วนถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็เรียงกันใหม่นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเหมือนกัน นะพ่อแม่เดียวกันนะแต่ต้องเป็นพ่อแม่เดียวกันนะนะครับในอีบางตำราก็บอกว่าพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละ แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลำดับการก็ลำดับการเกิดนะทักษะนามกำเนิดก็ให้นับไปอาทิตย์จันทร์อังคารพุธปกติผสมกันไปได้นะเพราะนั้นมีหลายแบบนะครับวิธีการนับเนาะนี่คือระบบหนึ่งครับที่เอาไว้แยกดวงฝาแฝด นะดวงฝาแฝดหรือลำดับการเกิดก็ได้นะครับอันนี้คือใช้กันแต่ปัญหาต่อมาคือว่าดวงฝาแฝดงงอีกเพราะว่า โดย โดยความเชื่อ อ่าโดยความเชื่อโดยความเชื่อเราบอกว่านะครับบางทีนะบางถิ่นนะเขาบอกว่าคลอดคลอดมาคนแรก นะครับคลอดออกมาคนแรก นะให้เป็นน้อง อ่าคนที่คลอดที่หลังให้เป็นพี่ นะเขาบอกว่าเพราะว่าพี่น่ะส่วนใหญ่จะให้น้องออกมาก่อน <laughs> คิดกันได้ขนาดนั้นนะมันก็เลยแบบ เออระบบนี้ก็เลยจะงงๆนะเรื่องของทักษะนำกำเนิดอย่างเมื่อกี้ที่ว่านะครับนะแต่ถ้าหากการเกิดนั้นนะ การเกิดคนแรกนะการออกมาของคนแรกคนที่สองนะระยะเวลาห่างกัน นะมากพอที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างลัคนาได้ นะอย่างเช่นสมมติลัคนาอยู่ราศีตุลนะนะหมิ่นราศีมากเลยนะคนแรกเนี่ยยี่สิบเก้าองศาเลย นะครับแต่คนที่สองพอคลอดมาปุ๊บไปอยู่ราศีพิจิกอันนี้ก็จบเนาะ เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้ได้เลย นะห่างกันปุ๊บนะสมมติระยะเวลามันมากพอนะครับ มากพอเกินห้านาทีหกนาทีไปสิบนาทีเอามาอยู่ลัคนาอยู่นี้ละเพิ่มเป็นหนึ่งองศาในราศีพิจิกอ่ะอย่างนี้เราก็ทายว่าอีกคนหนึ่งก็เป็นลัคนาราศีพิจิกไป นะว่ากันตามจริง นะครับนะอันนี้คืออีกระบบหนึ่งเนาะนะครับอันนี้คือไม่ค่อยยุ่งยากอะไรนะแต่ถ้าเกิด เราไม่รู้ล่ะ เออเราไม่รู้เลยว่าดวงนี้มีฝาแฝดไม่มีฝาแฝดนะฮะผมมีประสบการณ์นะครับแต่ก่อนนานละนะจำไม่ได้ด้วยน่าจะประมาณ โอ้หลายปีอะครับ <laughs> หลายปีหลายปีมากนะ ก็คือมีคนมาดูดวงนะก็ปกติแล้วโทรศัพท์คุยกันนี่แหละนะดูดวงนะเขาบอกเขาก็ผมก็พยากรณ์ไปบอกว่าโดยปกติแล้วการพยากรณ์ของผมนั้นจะไม่พยากรณ์แบบคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมผมทายไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผมทายได้ว่าคุณต้องมีทางเลือกอะไรบ้างในชีวิตอะเนาะว่าถ้าหากคุณเป็นคนอย่างนี้ นะถ้าหากคุณเป็นคนลักษณะอย่างนี้วิถีชีวิตคุณเป็นแบบนี้ผลต่อผลของคุณจะเป็นอย่างไรเออนะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างแต่ถ้าหากคุณมีคุณเป็นอย่างนี้มีพฤติกรรมแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างผมก็จะทายแบบนี้นะครับนะคนนั้นผมจำได้ว่าผมบอกว่า ถ้าหากคุณนะครับทำงาน นะที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเลย นะที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยอาจจะเป็นเรื่องของความหมายวินาศถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตนุรักษ์เขาอยู่ที่วินาศเดี๋ยวอยู่ที่มรณะผมไม่มั่นใจนะนะครับแต่น่าจะอยู่ที่วินาศนะถ้าผมทายอย่างเงี้ยก็คือผมบอกว่าถ้าหากเขาเนี่ยนะครับทำงานแล้วแบบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยปลีกวิเวกเลย นะทำงานประมาณว่าอยู่ ประจำทำงานประจำนะครับไม่ค่อยติดต่อใครทำงานแบบคนเดียวไปเรื่อยๆเป็นรูทีนปกตินะครับนะวิถีชีวิตของคุณก็จะแบบธรรมดานะอาจจะไม่ได้มีความสุขในการทำงานมากนักนะครับแล้วก็ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ไม่ได้โดดเด่น นะนะครับลักษณะอย่างนั้นแต่ ถ้าหากคุณเป็นสไตล์แบบว่าเดินทางบ่อยไปต่างประเทศบ่อยนะใช้ภาษาต่างประเทศบ่อยติดต่อต่างประเทศบ่อยนะครับนะเดินทางอยู่บ่อยๆงานเป็นโปรเจกต์โครงการเป็นจ็อบจ็อบ ลักษณะอย่างนี้ถ้าหากคุณมีพฤติกรรมอย่างนี้มีลักษณะงานแบบนี้วิถีชีวิตคุณจะโดดเด่นมากจะรุ่งโรจน์มาก หน้าที่การงานคุณจะโดดเด่นมากนะรายได้คุณก็จะดีด้วย นะต่างกันนะ นะครับ ทายอะไรกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนหลังเขาก็มาเฉลยบอกว่าที่เมื่อกี้ที่พูดที่อาจารย์พูดไปเนี่ยนะครับคนแรกที่บอกว่าไม่ค่อยคบกับใครคือตัวเขาเขาเป็นผู้หญิงนะนะไม่คือคือตัวเขา นะครับก็คือมีปัญหานั่นแหละ ไม่มีความสุขเท่าไหร่ นะครับแต่ พฤติกรรมอีกแบบหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นงั้นต้องติดต่อต่างประเทศอะไรนั้นอันนั้นคือน้องชายเขาซึ่งเป็นฝาแฝด นะแต่ถ้าเกิดผูกดวงแล้วตอนนั้นลัคนาอยู่ที่เดียวกัน นะครับเห็นไหม ผมทายไปโดยผมไม่รู้นะว่ามีฝาแฝดว่าเขามีฝาแฝดหรือเปล่าเรื่องมันออกเองครับอันนี้คือความมหัศจรรย์ของวิชาโหราศาสตร์ นะเชื่อถือได้นะครับมันเป็นวิถีของเขาถ้าหากเขาทำมันจึงมันจึงเป็นเรื่องที่อย่างที่ผมพูดในเรื่องของอรรถพิเคราะห์เรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องของกรรมหรือการกระทำเนี่ย เป็นสิ่งที่กำหนดดวงเรานะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้มันเกิดผลอย่างนี้ นะ นะมันเป็นเหตุเป็นผลนะครับเป็นเหตุเป็นผลเนาะ คุณทำอย่างนี้จึงเกิดผลเช่นนี้ คุณต้องคิดอย่างนั้นนะในดวงคนเราอ่ะมันมีดาวเด่นนะดาวด้อยเยอะแยะเลย นะครับถ้าหากคุณเลือกทำแต่ดาวด้อยๆ มันก็ไม่ค่อยดีเด่นดีอะครับแต่ถ้าหากคุณไปเลือกทำดาวที่เด่นในดวงชะตาดีในดวงชะตาชีวิตวิถีชีวิตคุณก็ดีมากขึ้นต่อให้ดวงเดียวกันก็ตามถูกไหม เนาะไม่งั้นคนเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันเวลาเดียวกันก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดสิ ซึ่งมันไม่ใช่ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เนาะเพราะงั้นคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเพศเนาะไม่เกี่ยว <laughs> เพศก็ไม่ได้เป็นตัวแบ่งนะครับลัคนาไม่ได้เป็นตัวแบ่งว่าคนนั้นเพศหญิงเพศชายนะลูกสาวผมเกิดมาตอนนั้นเนี่ยนะเด็กที่เกิดใกล้เคียงกับลูกสาวผมห่างกันสองนาทีก็เป็นเด็กผู้ชาย นะผิวก็แตกต่างกันเออนะไม่เหมือนกันหรอกครับนะสีผิวอะไรแตกต่างพ่อพ่อผิวขาวแม่ผิวขาวลูกก็ออกมาก็ต้องขาวเนาะเออถ้าพ่อผิวคล้ำเออพ่อแม่ผิวคล้ำลูกก็ต้องออกมาผิวคล้ำมันจะขาวได้ยังไงนะนะใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็ต้องดูตามสภาพความเป็นจริงนะครับ และอีกระบบหนึ่งถ้าดูดวงฝาแฝดเนี่ยอาจารย์ที่เขียนนะครับครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนเรื่องนี้ไว้แบบแบบชัดเจนมากๆเลยก็คืออาจารย์อรุณลำเพ็ญ นะระบบหมอเถาเนี่ยแหละหมอเถาวันเนี่ยแหละคุณไปหาอ่านเอาเสิร์ชเอาได้ครับมีหนังสืออยู่นะครับมีตำราอยู่นะครับ นะ ก็ อันนี้ผมจำไม่ได้นะผมจำผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่พอประมาณการได้ว่าสมมติอลัคนาอยู่ราศีตุลก็ได้ นะครับ ท่วงทำนองที่อาจารย์เขียนไว้เป็นแบบนี้นะแต่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ผมจำลัคนาไม่ได้นะผมไม่ได้ดูนะครับพอดีนึกขึ้นได้ก็พูดเลยนะสมมุติสมมุติดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ นะครับ สมมุติว่า ดวงนี้เป็นดวงฝาแฝด นะเป็นดวงฝาแฝด นะครับแล้วตัวเจ้าชะตานะครับทำตัวแบบเงียบๆติ๋มๆเลยนะเงียบๆติ๋มๆไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครนะเพราะจันทร์อยู่ในภพมรณะเป็นนิดเนาะอยู่ในเรือนอังคารเป็นคนขี้วิตกกังวลนิดๆนะครับเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนนะไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่ นะครับนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะโอเคนะทำงานดีอะไรก็ว่าไปนะครับคือพฤติกรรมของฝาแฝดคนนี้ใช้ดาวจันทร์ โทนชีวิตเขาเป็นดาวจันทร์ชีวิตเขาเป็นไงครับ เป็นนิดเนาะเห็นโทนชีวิตยังว่าชีวิตเขาจะน่าจะเป็นแบบไหน นะอ่าก็ออกแนวเป็นนิดนั่นแหละนิดก็คือต่ำต้อยด้อยค่าก็คือเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งฐานะดีอะไรมากนัก นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเป็นสไตล์ดาวอาทิตย์ล่ะ โอ้โหมุ่งมั่นทะเยอทะยานใฝ่สูงนะครับลุยอย่างเดียวเลย นะแข่งขันชอบการแข่งขันชอบลุยนะชอบการพัฒนาตัวเองนะครับมีเป้าหมายในชีวิตนะมีอุดมการณ์แรงกล้ามีปฏิภาณแรงกล้าอย่างเงี้ยนะครับมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นไง ชีวิตของเขาก็จะรุ่งโรจน์ นะหน้าที่การงานเขาจะไปได้นะพบลาภะด้วย เห็นไหม ขึ้นอยู่กับ การใช้ชีวิต กรรมนั่นแหละครับก็คือการกระทำนั่นแหละขึ้นอยู่กับการกระทำของเจ้าชะตานะครับดวงฝาแฝดก็เป็นอย่างนี้เช่นกัน นะครับเลือกอยู่ที่ว่าเขาเลือกใช้ชีวิตแบบไหนในดวงชะตามันก็เป็นไปตามครรลองนะดาวสิบดวงนะโหราศาสตร์ไทยเขาเลือกใช้ตัวไหน นะเน้นหนักที่อะไร นะครับ ถ้าเขาไปเน้นหนักเรื่องนั้นชีวิตเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเขาเน้นดาวจันทร์ก็แย่หน่อยถ้าเขาไปเน้นว่าใช้ชีวิตแบบดาวอาทิตย์ก็รุ่งโรจน์นะครับอันนี้คือวิธีการอ่านลัคนาแบบ ของดวงฝาแฝดเนาะนะครับก็ไปอ่านของครูบาอาจารย์ได้นะครับแล้วก็ของอาจารย์รุณลำเพ็ญนี่แหละแล้วก็ของผมก็มีเขียนในเว็บไซต์นะก็ลองไปหาอ่านดูแล้วกันครับ ดวงฝาแฝดไม่เหมือนกันเนาะนะครับวิถีชีวิตมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะสถานที่เวลานะครับนิสัยใจคอสิ่งที่เข้าไปเจอนะครับนะไม่ได้หมายความว่าฝาแฝดจะต้องมีดวงเหมือนกัน หมดทุกเสียทุกอย่างเพียงแต่ว่าอาจจะมีท่วงทำนองที่คล้ายๆกันหรือว่าในมุมกลับด้านเพราะว่าภพหรือว่าดาวเนี่ยมีทั้งมุมดีและมุมเสียนะครับมุมดีและมุมเสียคนเลือกปฏิบัติตัวในมุมดีก็จะมีโอกาสมีโชคลาภประสบความสำเร็จดีแต่ถ้าเกิดคนไปเลือกทำในมุมเสียมันก็เสียครับ ชีวิตอาจจะมีปัญหานะอะไรก็ว่าไปเนาะ นะครับเหมือนกันทุกคนละครับนะไม่งั้นประเทศไทยก็ต้องมีอะไรนะนายกรัฐมนตรีกันนั่งไม่รู้กี่คนเนาะชีวิตทุกคนมันจะต้องเหมือนกันหมดทุกอย่างอะเนาะเอาถูกไหมนะดวงนายกเราก็ต้องมีคนอื่นดวงเหมือนกันเกิดเวลาเดียวกันนะปีเดียวกันอยู่เหมือนกันถูกไหมครับนะเป็นธรรมดาอ่ะนี่คือการดูดวงฝาแฝดตอบแล้วเนาะนะครับข้อที่สองถามว่าอันนี้ผมพยายามเขียนย่อนะอันนี้เราพยากรณ์แบบสุริยญาตใช่ไหมคะ ใช่ครับในคลิปวิดีโอก็ส่วนใหญ่เป็นสุริยญาตเพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้ระบบนั้นนะครับ นะ อ่านดาวจรไม่ได้ใช้องค์เกณฑ์ต่างๆอ่านแค่ภพชนภพได้ไหมคะตอบว่าได้ครับ ได้นะระบบแหมภพชนภพก็คือระบบอะไรครับระบบของเอ่อเขาเรียกว่าภพเรือนเรือนชะตาระบบเรือนชะตานะภพผสมภพ ได้ครับนะครูบาอาจารย์ที่ท่านโดดเด่นมากๆในเรื่องของภพสมภพนะเรือนชะตาเนี่ยก็อย่างเช่นอาจารย์รุณลำเพ็ญนะอาจารย์ประทีปอัคราอย่างเงี้ยครับนะท่านก็โดดเด่นนะเพราะนั้นท่านถามว่าท่านใช้องค์เกณฑ์ไหมไม่ได้ใช้นะครับท่านที่จะใช้องค์เกณฑ์ก็ น่าจะเป็นอาจารย์เอื้อนอาจารย์เอื้อนมเทียนทองนะครับอาจารย์เอื้อนมเทียนทองท่านก็ใช้ระบบนี้แหละต้องดูว่าดาวเข้าองค์เกณฑ์หรือเปล่าดาวเข้าองค์เกณฑ์ดาวนั้นก็จะทำงานนะครับประมาณนี้หรือว่าดาวเดินเข้าอุดมเกณฑ์ก็จะทำงานประมาณนั้นนะครับนี่คือใช้การใช้เกณฑ์นะแล้วแต่นะครับแต่ในระบบของผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเกณฑ์เพราะว่าผมอย่างที่ว่าครับ ครูบาอาจารย์สอนเราเป็นแบบมุขปาฐะ เรื่องเกณฑ์มันเป็นเรื่องของของ ของ sample ของตัวอย่างของการยกตัวอย่างของครูบาอาจารย์และผูกเป็นคำกรเอาไว้นะครับให้เราได้เรียนรู้วิธีการคิดของครูบาอาจารย์ถ้าเราถอดวิธีการคิดของครูบาอาจารย์ได้ก็โอเคครับนะนะครับ นะตอบคำถามข้อที่สองแล้ว ข้อที่สามนะ โซนภาคกลางคืนกับภาคกลางวันในดวงนำมาออกพยากรณ์ได้ไหมคะ ได้ไหมได้ ได้ที่จริงมันทุกอย่างมันทายได้หมดแล้วครับคุณจะใช้ระบบอะไรทายก็ได้ครับในประเทศไทยมันมีระบบโหราศาสตร์หลายระบบเนาะ อ่ะ นะสำหรับท่านดาวภาคกลางวันภาคกลางคืน คืออะไรครับก็คือเขาแบ่งดาวออกมาเป็นสองภาคเนาะ ปึ๊บอยู่นี่อ่ะปึ๊บสีแดงนี่คือภาคกลางวันครับชัดเจนปึ๊บ นะ แล้วก็ อันนี้คือภาคกลางคืน นะ ฝั่งด้านจันนี้คือภาคกลางคืนฝั่งด้านล่างสีแดงนี้คือภาคกลางวัน นะครับ ภาคกลางวันภาคกลางวันก็ตั้งแต่ราศีสิงห์ครับสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกร นะนะครับนี่คือภาคกลางวัน ดาวภาคกลางวันเนี่ยนะครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนเอาไว้ถึงวิธีการพยากรณ์มีหลายท่านนะนะแต่ถ้าที่ผมจำได้คืออาจารย์เทพสารีบุตรนะครับอาจารย์เทพสารีบุตรจะพูดถึงนะในบางอาจารย์นะครับในบางอาจารย์ก็บอกว่า เอ่อเอาของอาจารย์เทพก่อนถ้าของอาจารย์เทพเนี่ยท่านจะบอกว่าสมมติ ลัคนาอยู่ราศีตุลนะครับลัคนาอยู่ราศีตุลนะดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะก็คือดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์นะมีพฤษภกับเป็นเจ้าเรือนพฤษภกับราศีตุล นะครับ เออเราจะให้น้ำหนักกับราศีอะไรมากกว่ากันระหว่างราศีพฤษภนะกับราศีตุล นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าชะตานั้นเกิดช่วงกลางวันหรือกลางคืน นะช่วงกลางวันหรือกลางคืน นะครับช่วงกลางวันหรือกลางคืน ถ้าเกิดช่วงกลางวัน นะถ้าเกิดช่วงกลางวันก็เป็นอะไรครับราศีตุลทำหน้าที่มากกว่า ถ้าเกิดช่วงกลางคืนก็ราศีพฤษภ อ่านะครับนะหรืออีกในมุมหนึ่งนะอีกในมุมหนึ่งนะอาจจะเป็นอาจารย์ผู้หลวงถ้าผมจำไม่ผิดก็คือคนที่เกิดช่วงกลางวันอ่าช่วงดาวภาคกลางวันนะเวลาทำการงานอะไรต่างๆก็เน้น ก็เน้นทำช่วงกลางวัน นะครับดี นะแต่ถ้าเกิดคนเกิดดาวภาคกลางคืนก็เน้นทำงานช่วงกลางคืนดี เออทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านกลางคืนดี นะอันนี้ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีการคิดนะครับ นะหรือมันมีข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะเออมันก็มีเรื่องกันแล้วแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโยงกันไปโยงกันมาเนี่ยครับอันนี้ก็โยงกันไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นดาวภาคกลางวันภาคกลางคืนจริงๆก็มีอาจารย์เทพสารีบุตรเนี่ยแหละครับที่กำหนดไว้นะก็คือเกิดกลางวันนะถ้าเกิดเกิดกลางวันก็ดาวภาคกลางวันก็ทำหน้าที่ค่อนข้างมากถ้าเกิดตอนกลางคืนดาวภาคกลางคืนก็ทำหน้าที่ค่อนข้างมากก็ดูว่าในดวงชะตาของเรานั้นมีดาวอะไรอยู่บ้าง นะเพราะนั้นดาวอะไรจะทำหน้าที่มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ เวลาเกิดด้วยนะครับอันนี้คือวิธีการเอามาใช้ได้ครับแต่ในบางตำรานะก็บอกว่าถ้าหาก ดาวภาคกลางคืนเนี่ยดี ดีก็คือสบาย เอองานไม่หนักงานสบายๆเพราะเป็นดาวภาคกลางคืน นะแต่ใครที่ทำงานที่ มีลัคนานะครับนะมีลัคนาอยู่ในดาว อยู่ในภาคกลางวันในราศีภาคกลางวันเนี่ยเขาบอกว่าทำงานหนัก อืมอันนี้บางตำรานะอันนี้ผมจำไม่ได้นะของใครนะครับแต่ก็มีพูดกันไว้เหมือนกันนะแต่สำหรับผมเองผมไม่ค่อยได้ใช้มุมอย่างนี้เท่าไหร่ครับนะไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันมีมันมีจุดอื่นที่เราใช้ได้หลากหลายมันขึ้นอยู่วิธีการครับขึ้นอยู่วิธีการถนัดนะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์สอนมายังไงเราถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับได้ เนาะก็เป็นทริคอย่างหนึ่งเอาไว้แบ่งความสำคัญของดาวนะเพื่อเอาไว้ตัดสินในกรณีที่เราที่เรามันเหมือนก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะก็เอาดาวภาคกลางวันภาคกลางคืนมาใช้ในการพยากรณ์ในใช้ในการตัดสินได้นะครับ ปฏิทินดาวย้ายราศีดูได้จากไหนคะ ง่ายที่สุดเลยดูในเว็บไซต์ <laughs> ง่ายสุดเออดูในเว็บไซต์ง่ายสุดแล้วคุณเข้าไปที่เว็บอะไรนะเว็บไมโหรา ก็ได้เว็บพยากรณ์ ดอท คอม ไม่มั่นใจแล้วเว็บอื่นๆนะเว็บหมอดูอ่ะส่วนใหญ่จะมีนะครับปฏิทินดาวย้ายราศีอยู่ก็จะบอกได้ นะอันนั้นคือง่ายสุดง่ายสุดเลยคือดูตามเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ง่ายสุดเลยแต่ถ้าเกิด มีปฏิทินเป็นของตัวเองดีไหมดี นะมีปฏิทินเป็นของตัวเองก็ดี นะครับ นะ ปฏิทินอย่างเช่นเนี่ยผมยกตัวอย่างอออยู่ใกล้ๆปฏิทินร้อยปีเอาปฏิทินร้อยปีผมมีปฏิทินร้อยปีของเนี่ยหมดปีนี้แหละหกสาม มาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยปึ๊บ อ่า อ่ะ นะฮะ เป็นหน้าตาเป็นอย่างแบบนี้ครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับมันจะมีคำว่าดาวย้ายราศีกันอยู่ด้านหลัง อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็จะเขียนไว้นะอย่างเนี้ยเอ่อสอเสือสอสลากอไก่นี่คือศุกร์กับเกตนะครับย้ายวันที่สามเห็นไหมฮะนะแล้วก็พอสำเภานะครับก็คือภูมิะนะก็คือดาวอังคารนะนะภูมิะนะวันที่อะไรครับวันที่สิบเนาะแล้วก็ วอแหวนวุโธเนี่ยคือดาวพุธนะครับอ่านะนะอันนี้ก็ย้ายวันที่เท่าไหร่ครับสิบสามและย้ายต่ออีกทีนึงก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเห็นไหมนี้เขียนไว้เลยครับดาวย้ายราศีอันนี้คือระบบเป็นปฏิทิน โหราศาสตร์ของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วนะครับแบบร้อยปีเขียนแยกไว้เลยดาวย้ายราศีดูง่ายดีเหมือนกัน นะครับ นะ หรือจะดูเป็นแบบเป็นปฏิทินทั่วๆไปก็ได้ครับนะอันนี้เป็นปฏิทินไดอารี่ของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วเหมือนกัน นะอันนี้ก็ยังมีบอกเหมือนกันครับนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะหนังสือปฏิทินส่วนใหญ่หาซื้อได้ที่ร้านเกษมวรรณกิจครับ ต้องโปรโมทให้เขาหน่อยนึง ไปไปดูไปไปแอบไปอ่านตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมนะร้านเนี้ย ตั้งแต่อยู่เวิ้งครับ นะ ไปทีอาทิตย์หนึ่งต้องไปเสียตังค์กับแกทีหนึ่งร้านเนี้ย นะครับซื้อนิดๆหน่อยๆนะนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งนี่คือปฏิทินของ อาจารย์เทพสารีบุตรนะครับนะแนวนินิรายนะอันนี้คือปฏิทินนิรายนะนะครับแล้วกับปฏิทินสุริยญาตินะของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วก็เป็นปฏิทินสุริยญาตินะแบบเดียวกัน นะก็มีครับมีในนี้จะมีเขียนเรื่องของดาวย้ายราศีอยู่เหมือนกัน นะ นะครับอ่ะ ถามว่าควรมีไหมมีดีครับ อย่าไปพึ่งมากครับเว็บไซต์เว็บไซต์นะแต่เว็บไซต์อาจดูง่ายครับเว็บไซต์ดูง่ายแต่คือถ้าเกิดเราดูดวงแล้วเราเริ่มดูดวงเป็นอาชีพแล้วแนะนำซื้อเป็นปฏิทินไว้ครับ นะแนะนำซื้อเป็นปฏิทินไว้ตอนนี้ก็เริ่มมีอันนี้แล้วครับนะทางด้านของร้านเกษมวรรณกิจเริ่มมีแล้วนะก็ซื้อซื้อเก็บไว้เถอะครับว่าเราดูแล้วมันง่าย นะดูแล้วมันง่ายจริงๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นการเคลื่อนของดาวได้ตลอดนะครับ นะโอเคก็จบนะตอบคำถามสี่ข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอาจจะไม่ได้ทำคลิปตอบแล้วนะครับนะผมก็ดูความเหมาะสมละถ้าตอบทำคลิปตอบได้ก็จะทำเพราะมันง่ายกว่าการพิมพ์นะครับแล้วก็ละเอียดชัดเจนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็สมบูรณ์นะตอบตามที่ถามมาเรียบร้อยนะครับก็ขอจบลงนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ